สวัสดีครับ ผมหมอยงครับ สามสาเหตุที่ติดเชื้อโควิดซ้ำมีอะไรบ้าง มาฟังกันครับ หนึ่ง มักเกิดติดโควิดซ้ำในช่วงที่มีภูมิต้านทานในร่างกายต่ำลง โดยเฉพาะคนที่ได้รับวัคซีนมานานแล้วมากกว่าหกเดือน หรือไม่ได้รับวัคซีนไม่ครบตามจำนวน สอง หรือ สาม เข็ม และคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือคนที่มีโรคประจำตัว อยู่ในช่วงที่รับการรักษาอยู่ ภูมิต้านทานต่ำลง ก็จะมีโอกาสติดโควิดซ้ำ สอง เกิดจากสาเหตุที่มีการระบาดของเชื้อมากขึ้นกว่าเชื้อดั้งเดิม มีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆมากขึ้น วัคซีนที่เคยฉีด มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆได้น้อยลงเรื่อยๆ จึงมีการติดโควิดซ้ำมากขึ้น และสาเหตุที่สามเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ ส่วนใหญ่แล้วจะลดมาตรการการป้องกันตัวเองลดลง โดยไม่ได้สวมแมส ไม่ล้างมือ แล้วก็ไปในที่สถานที่เสี่ยง มีคนเยอะๆ มีคนแออัด รวมถึงมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดโควิดซ้ำมากที่สุดเลยครับ การติดโควิดซ้ำมักจะเกิดขึ้นหลังจากติดเชื้อไปแล้วเกินสามเดือน สาเหตุเพราะว่าเมื่อติดโควิดไปแล้ว ร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันจากการติดโควิดจริงๆ เป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดโควิดโดยธรรมชาติ ภูมิต้านทานจะสูงขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนแรก และก็จะเริ่มลดลง ลดลง ลดลง ถ้าเกินสามเดือนไปแล้ว ภูมิต้านทานมักจะลดลงต่ำกว่าปกติ นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องไปฉีดวัคซีน เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้สูงขึ้นไปในการต่อสู้โควิด และป้องกันการติดโควิดซ้ำ ที่สำคัญในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนี้ พบว่ามีการติดโควิดซ้ำสูงมากกว่าเชื้อสายพันธุ์เดลต้ามากขึ้น สามถึงหก เท่าเลยครับ แต่ก็ยังโชคดีครับที่สายพันธุ์โอไมครอนเป็นสายพันธุ์ที่เมื่อติดซ้ำแล้วอาการส่วนใหญ่มักจะไม่รุนแรง อาการคล้ายๆไข้หวัด อาการไม่รุนแรง แต่ใครที่มีโรคประจำตัว หรือคนที่มีภูมิต้านทานเลือดต่ำ อย่าลืม ต้องไปฉีดวัคซีน เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานในการต่อสู้กับโควิดนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ อย่าลืมไปฉีดวัคซีน และอย่าลืมมาตรการทางสังคมในการป้องกันตัวเองก็คือ ต้องสวมแมสมิดชิด ล้างมือบ่อยๆ และก็อย่าไปในที่ชุมชนคนเยอะๆนะครับ